สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube นะฮะทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะเอารถมาเซลล์ราคาอีกสักหนึ่งคันนะครับคันนี้จะเป็นตัว Isuzu นะฮะ D-Max ปี 2547 เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับเป็นปีสุดท้ายก่อนที่จะเป็นเครื่อง Common Rail นะฮะคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Direct เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเป็นรุ่น SLX นะฮะสภาพรถจะเป็นอย่างไรเรามาชมในเรื่องของรถก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูในเรื่องของเล่มเอกสารแล้วก็พาลองขับขี่นะฮะคันนี้นะครับสีสันรถคือเดิมบางสวยนะครับไม่มีหนาเลยนะครับเดิมๆบางๆยางก็จะได้เป็นยาง Bridgestone นะฮะล้อขอบ15ลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะอาจจะมีขี้เกลือนิดหน่อยนะครับนะฮะมีบันไดข้างฝั่งนี้สมบูรณ์นะฮะสีสันพวกนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับก็ยังเป็นสีเดิมที่ยังสวยอยู่แล้วก็รถตัวรถไม่หนานะครับมาดูภายในนะภายในก็จะเป็นตัวเบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงานนะครับผมไม่มีฉีกขาดสักตัวนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นหนังแท้จากโรงงานแต่จะมีนะฮะรอยการสัมผัสนิดหน่อยไม่ฉีกขาดนะครับหัวเกียร์ยังดีคอนโซลสวยนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าเป็นเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับแล้วก็ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับไม่ต้องมาปรับนะฮะที่ตัวกระจกนะฮะเหมือนตัว SX หรือ SL นะครับผมนะส่วนความเดิมนะฮะมาดูได้นะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆหมดนะฮะนี่ครับเข้ามาดูได้เลยนะครับนี่ครับไล่ดูเม็ดอาร์คทุกเม็ดเดิมนะฮะเดิมหมดเลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำอย่างแน่นอนนะครับนะฮะถ้ามีสะกิดหรือเบียดต่างๆเราจะบอกลูกค้าทั้งหมดนะครับนะฮะนะครับมาดูฝั่งด้านนี้กันนะครับเปลือกกระบะไม่เคยแกะไม่เคยถอดยังเป็นสีเดิมเปลือกยังเป็นแท้ยังเป็นเดิมอยู่นะครับยางนะฮะก็ถือว่าดอกยางค่อนข้างดีแล้วก็ดอกยางค่อนข้างนิ่มนะฮะนะเป็น Bridgestone ด้วยนะครับมาดูทางด้านท้ายกันนะครับคันนี้ก็จะมีกันชนท้ายกันชนเดิมของเขายังเหลืออยู่นะครับสภาพกันชนท้ายค่อนข้างสวยเลยนะครับส่วนมากมันจะมีแตกหักเพราะว่าบางคนนะฮะเวลาขึ้นไม่ได้ใช้เท้าเหยียบตรงนี้นะครับเหยียบผิดที่ตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกโครงพลาสติกนะฮะแล้วก็มันจะชอบแตกแต่คันนี้ถือว่ายังสมบูรณ์ดีนะครับรถคันนี้ก็ออกที่เฮียบหงวนอีซูซุก็คือศูนย์อีซูซุที่อยู่อุดรนะครับนะฮะ มาดูนะครับ ฝาท้ายเปิดกลางแล้วแม็กไลเนอร์ยังสมบูรณ์แบบนะฮะไม่มีฉีกขาดแต่ว่าพวกนี้เป็นกระดาษเฉยๆนะฮะพอดี นะฮะเป็นเศษกระดาษอยู่หลังรถแล้วก็ฝนตกมันก็เลยทำให้มันย่อยสลายยุ่ยนะฮะมันก็เลยเป็นขาวๆนะฮะไม่ใช่อะไรนะฮะพวกนี้เป็นกระดาษเฉยๆนะครับผม ส่วนลอนกระบะนะฮะเราซูมเข้าไปดูได้เลยนะครับ ไม่มีผุไม่เคยบรรทุกหนักนะครับผมนะแล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆนะฮะซ้ายขวาก็คือหมุดยังเดิมอยู่นะครับหมุดซ้ายขวายังเดิมนะหมุดเดิมหมดเลยนะครับ นะครับ ยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่เราก็มีนะฮะมีครบพร้อมนะฮะไม่มีเสียหายชายท้ายไม่มีแตกไม่มีฉีกนะฮะพวกนี้คือยังเดิมอยู่หมดเลยนะครับมาดูทางฝั่งด้านนี้นะครับสีสันรถก็คือยังสวยอยู่นะครับ สวยใสมากนะ มาในข้างก็จะมีหัวพลาสติกตัวนี้ที่ชำรุดไปนะครับนะฮะแต่ก็ยังพอดูได้นะสีพวกนี้คือเดิมบางหมดเลยเม็ดอาร์คเปลือกเดิมหมดนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะเซ็นทรัลล็อกก็มีทั้งสองข้างนะครับคอนโซลสวยนะครับเบาะแคปนะครับก็ยังสภาพยังโอเคอยู่นะครับนะ ยังพอใช้งานได้นะอาจจะมีฟองน้ำยุบตัวนิดหน่อยนะครับส่วนความเดิมนะฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะฮะ คันนี้เดิมๆนะฮะมาดูที่ห้องเครื่องนะครับ จุดเด่นของเขาในรุ่น Isuzu ที่คนชอบใช้นะฮะในรุ่นนี้ก็คือเครื่องยนต์อึดทนนะฮะแล้วก็ประหยัดนะครับมาดูนะครับภาษีก็สิงหา66นะครับ ยังอีกหลายเดือนอยู่นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับผม ตัวนี้ก็จะมีไฟนะฮะ มีไฟซีนอนด้วยนะครับแล้วก็ ภายในแบตเนี่ยเหมือนลูกค้าเปลี่ยนไม่นานนะครับแบตก็ยังสภาพยังโอเคอยู่กำลังแบตยังดีอยู่นะครับค่า CCA ยังได้อยู่นะครับแล้วก็เพจนะครับ เพจหมุดเดิมนะฮะไม่ยับนะฮะไม่มีชนหนักแล้วก็เพจเป็นเพจแท้โรงงานซุ้มซอกพวกนี้ก็ยังเดิมแก้มสองฝั่งไม่มีถอดน็อตฝากระโปรงไม่แกะนะครับนะกันความร้อนยังสวยเป็นกำความร้อนเดิมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับเดิมๆนะสติกเกอร์ฝากระโปรงเดิมเป็นฝากระโปรงเดิมของเขานะฮะน็อตไม่ถอดยังไงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะฮะแก้มฝั่งนี้ก็ยังเดิมคานหน้าเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักแน่นอน รอยนี้เกิดจากการเสียดสีของยางตัวนี้นะครับนะฮะ แล้วก็หม้อน้ำตัวนี้มันก็จะเป็นหม้อน้ำในตัวของตัว D-Max ของมันเร็วแล้วนะฮะเป็นหม้อน้ำของ Isuzu เลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวแรกๆอาจจะเป็นหม้อน้ำที่เป็นทองแดงทองเหลืองอยู่นะฮะแต่ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกแล้วนะครับห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2005 ด้วยนะครับเดี๋ยวผมฟังสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะ นะฮะเครื่องยนต์สตาร์ทติดไม่ยากหรอกนะครับเพราะว่ารถพวกนี้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างน้อยนะครับนะฮะ อิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างน้อยในเรื่องของระบบต่างๆเซ็นเซอร์ต่างๆน้อยมากนะครับพอน้อยมากก็เครื่องยนต์ก็ปัญหาจะน้อยนะครับไม่ต้องมีปัญหาเซ็นเซอร์เยอะแยะจุกจิกนะฮะเหมือนรถใหม่ๆนะฮะแต่มันก็จะแลกในเรื่องของกำลังแรงม้าที่น้อยอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเน้นประหยัดขับขี่ไม่เร็วเกิน100 120นะครับรถพวกนี้ก็คือตอบโจทย์ได้มากแล้วก็ใช้อะไรหาง่ายนะใช้ ในถิ่นบ้านเรานะฮะค่อนข้างนะฮะที่จะหาอะไรง่ายแล้วก็ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายมากนะฮะ ดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ นะฮะ กำลังอัดเครื่องยนต์ยังดีนะฮะไม่มีอะไรนะครับ หม้อน้ำนะครับมาดูหม้อน้ำหม้อน้ำก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะเพราะน้ำร้อนแล้วก็อันตรายนิดนึงไม่ว่าเครื่องจะ มีปัญหาไม่มีปัญหานะครับถ้าร้อนมันก็ต้องมีดันนะครับ นี่นะครับ น้ำยาไม่ขาดนะฮะ น้ำโอเคนะครับผม นะ เครื่องดีแน่นอนนะครับผมเครื่องยนต์ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับยังสามารถใช้อีกได้หลายปีมากนะฮะขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาของเราอย่างเช่นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับการเช็คในเรื่องการจุดรั่วไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน เครื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกระบบน้ำหล่อเย็นนะฮะก็ต้องหมั่นเช็คดูแลรักษาทุกวันได้ยิ่งดีนะครับก่อนออกเดินทางนะครับแล้วก็มาดูที่เล่มเอกสารนะฮะเล่มเอกสารคันนี้ก็จะจดทะเบียนที่อุดรนะครับไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับแต่คันนี้ก็จะมีหลายมือหน่อยจดทะเบียนปี 2547 แท้เลยนะครับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับจัดผ่านเงินทุนธนชาตินะครับเจ้าของแรกเป็นตำรวจนะครับ10 เอกนะฮะ แล้วก็รับโอนนะฮะแล้วก็ขายต่อเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นพี่ผู้ชายนะครับผมนะ ส่วนภาษีก็900 บาทเองนะครับ หน้า 18 ไม่มีชำรุดสูญหายมีโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปนะฮะนี่คือเล่มเดิมอยู่นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับนะฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมไปลองขับนะ นะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันสักหน่อยนะครับดูการขับขี่ในเรื่องเกียร์นะฮะ คันนี้ลืมบอกไปนะครับ จากราคา 299,000 บาทนะฮะ จากราคา 209,000 บาทจะปรับราคาเหลือเพียงแค่นะครับ เหลือเพียงแค่ 199,000 นะครับเอาไป 199,000 นะฮะ 199,000 ปรับลดจากเดิม นะฮะ 10,000 บาทนะครับส่วนของเหลวยังเปลี่ยนให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายยังเปลี่ยนให้เหมือนเดิมนะครับผมนะครับแล้วก็นะฮะ จะส่งให้ฟรี100 กิโลเมตรนะครับผมนะฮะลูกค้ามาดูนะฮะหรือว่ารอเลิกก็ เดี๋ยวจัดส่งให้ก็มัดจำ 10,000 ส่วนที่เหลือก็ไปจ่ายที่หน้าบ้านท่านนะครับหรือว่าถ้าท่านไม่ได้มานะครับก็ ดูรายละเอียดต่างๆ เชื่อมั่นในทางเราก็มัดจำ10,000ส่วนที่เหลือก็จ่ายที่หน้าบ้านท่านนะครับผมนะฮะไม่รับนัดข้ามวันนะฮะลูกค้าต้อง นะครับนัดภายในวันวันนั้นนะครับ นะครับระบบกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะฮะ มาดูนะฮะดูอัตราเร่งกันนะครับ จะอืดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องไดเรกซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ยังใช้ร่วมกันกับตัว Isuzu Dragon มาจนถึงตัวนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงแค่ตำแหน่งกองตำแหน่งนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่แรงม้าต่างๆยังคงเท่าเดิมนะฮะ นะครับประมาณนี้นะครับ ทดสอบประมาณนี้ เรื่องเกียร์ดีแน่นอนไม่หลุดไม่หลวมนะครับคลัตช์ยังดีเครื่องยังดีอยู่สตาร์ทติดไม่ยากนะครับ เดี๋ยวกลับรถตรงนี้แล้วกันนะครับ นะฮะสนใจนะครับ 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาทสนใจโทรมาที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 ID Line 094 475 4441 อยากดูรถตัวจริงนะครับ รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับ ว่ามีติดหน้าติดจองหรือเปล่า ถ้าไม่มีติดหน้าติดจอง ท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ 199,000 บาทนะฮะ เปลี่ยนของเหลวให้หมดจัดส่งให้ฟรี 100 กิโลเมตรนะครับผม ถ้าไกลกว่านั้นเรามาคุยกันอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้ ดูการขับขี่นะครับก็ โอเคนะครับ ในเรื่องการประหยัดรับรองว่าเขาที่หนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับตัว พวก Isuzu นะครับที่เป็นเครื่องไดเรกนะครับนะมาอันดับหนึ่งแน่นอนในเรื่องการประหยัดนะครับ ความอึดความทนต้องยกให้เขานะครับ ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ